แมงสี่หูห้าตา กิ๋นเป๋นถ่านขี้เป๋นคำ ตอนตี้ 2 ก็ต่อจากต๋อนตี้แล้วนะครับ เรื่องราวก็ได้ดำเนินมาเถิงตี้ท้าวพันธุมติ ได้หื้อเสนาอำมาตย์ไปเจิญตุ๊กตะเข้ามายังในหอคำของตั๋วเก่านั้น ระหว่างตางมายังเมืองพันธุมตินั้น จาวบ้านจาวเมืองต่างก็ดีใจ๋ตี้จะได้ราชบุตรเขยคนใหม่ มีก๋านแต่งงานระหว่างตุ๊กตะกับลูกสาวเจ้าเมือง จัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากเสร็จพิธีแต่งงาน ฮับตุ๊กตะเป๋นราชบุตรเขยเรียบร้อยแล้ว เจ้าเมืองก็ได้อู้กับตุ๊กตะว่า
ลูกจายเหย ไหนๆ เฮาก็เป๋นครอบครัวเป๋นทองแผ่นเดียวกั๋นแล้ว ทองคำตังหลายตี้ลูกนำมาแป๋งมาสร้างรินคำมายังหอคำของป้อนั้น ป้อใค่ฮู้ว่าตั๋วลูกนั้นได้ทองมาจากไหน
ตุ๊กตะได้ฟังดังนั้นก็ได้บอกเจ้าเมืองปิ๊กไปว่า ได้มาจากแมงตั๋วนึ่งตี้ลูกเลี้ยงไว้ครับเจ้าป้อ พอเจ้าเมืองได้ฟังดังนั้นก็ตบมือเสียงดัง
แมงตี้ลูกว่านี่ตั๋วมันเป๋นจาใด ป้อจ๊าดใค่หันขนาด ลูกไปเอามันมาหื้อป้อผ่อได้ก่อ
บ่ใจ้แค่ตั๋วเจ้าเมืองตี้มีความสนใจ๋ในแมงสี่หูห้าต๋า ยังรวมเถิงบรรดาทหารเสนาอำมาตย์ตังหลายตี้อยู่ในหอคำตี้หั้น และข่าวลือเรื่องนี้ก็แพร่งพรายออกไปตังนอกเมือง พอเถิงก๋ำหนดวันตี้ตุ๊กตะต้องปิ๊กเอาแมงสี่หูห้าต๋ามาหื้อเจ้าเมืองผ่อ จาวบ้านจาวเมืองตังหลายก็มาจุมกั๋นข้างตางรอผ่อแมงสี่หูห้าต๋า พอเตียวเข้ามาในเมืองใก้เถิงเขตหอคำ เขาก็เอิ้นส่งเสียงทักทาย ประหลาดใจ๋ตี้ได้หันแมงสี่หูห้าต๋า ตั๋วแมงสี่หูห้าต๋านั้นมันก็บ่เกยหันคนหลาย พอได้ยินเสียงดังมันก็สะดุ้งนึกว่าคนเหล่านั้นจะมาเยียะหื้อมัน มันก็ฟั่งล่นหนีย้อนปิ๊กไปยังกรงของมันอย่างเก่า ตุ๊กตาก็ย้อนปิ๊กบ้านแล้วไปเอามันมาแหมใหม่ เตื้อนี้ก็ได้กำชับหมู่ทหารประกาศหื้อจาวบ้านตังหลายนั้นห้ามส่งเสียงดัง ตุ๊กตาก็ได้ปาแมงสี่หูห้าต๋านั้นหายลับเข้าหอคำไปหาเจ้าป้อ พอต๊าวพันธุมติได้หันตั๋วแมงสี่หูห้าต๋า ก็ล่นลงมาเสียงดังปุ้งเข้ามาผ่อ แมงสี่หูห้าต๋าก็ตกสะเกิดล่นหนี ท้าวพันธุมติก็ฟั่งล่นตวยแมงสี่หูห้าต๋าออกนอกเมืองไป โดยตี้มีหมู่ทหารเสนาอำมาตย์ล่นตวยอยู่ตังหลัง พอเถิงก๋างดอยบริเวณถ้ำตี้ตุ๊กตาได้ปะกับแมงสี่หูห้าต๋านั้น มันก็ได้ล่นหลบเข้าไปยังในถ้ำหั้น เจ้าเมืองก็ยังล่นตวยเข้าไปแหม พอป๊นปากถ้ำไปหน้อย หินตังหลายตี้อยู่บนปากถ้ำก็ได้ถล่มลงมาเหลือฮูไว้หน้อยเดียว มอกปอลอดก๋ำปั้นออกมาได้ เจ้าเมืองก็สะดุ้งตกใจ๋ออกมาบ่ได้ ติดอยู่ในถ้ำนั้นเหียแล้ว เมื่อติดอยู่ในถ้ำออกบ่ได้ เจ้าเมืองก็ได้เกิดความสังเวชใจ๋ กึ๊ดว่าตั๋วแกนั้นจะต้องต๋ายอยู่ในถ้ำนี้เหียแล้ว ก็ได้หื้อเสนาอำมาตย์ทหารหมู่นั้นไปตวยมเหสีตึงเจ็ดคนนั้นมาหา เพื่อตี้จะบอกกล่าวร่ำลาเป๋นเตื้อสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิต เมื่อเมียตึงเจ็ดมาอยู่พร้อมหน้าแล้ว เจ้าเมืองก็ได้อ้อนวอนขอว่า
อี่นายเมียแก้วตังหลายของข้า แหมบ่เมินตั๋วข้าก็จะต้องต๋ายแล้วเป๋นตี้แน่แต๊ ก่อนจะต๋ายวายชีวา ข้าก็มีสิ่งนึ่งตี้อยากขอ นั่นคือก๋านได้ผ่อของลับในสิ้นของหมู่น้องตังหลาย ถือว่าเป๋นก๋านสงเคราะห์อ้ายเป๋นเตื้อสุดท้ายเต๊อะ
เมื่อมเหสีตังหลายได้ฟังก็เกิดความละอายยิ่งนัก สิ่งตี้เจ้าเมืองได้ขอนั้น เป๋นสิ่งตี้บ่อาจหื้อใผหันได้นอกจากผัวของตั๋วเก่า ตันใดนั้นเมียคนตี้เจ็ดซึ่งเป๋นเมียคนล่าสุด ก็ก้อยๆ เตียวเข้าไปยังฮูบริเวณหน้าปากถ้ำหั้น ปึ๊ดตี๋นสิ้นยกขึ้นมาหื้อเจ้าเมืองได้ผ่อ จ๋นผีเทวาอารักษ์ตี้ปกปักฮักษาอยู่บริเวณปากถ้ำหั้น อดบ่ได้ใค่หัวเสียงดังอ้าปากกว้าง เมื่อเจ้าเมืองหันปากถ้ำเปิดกว้างก็ล่นหนีต๋ายออกมา หัวปอจะปักขวิด รอดชีวิตปิ๊กไปเมืองพันธุมตินครอย่างเก่า และนี่ก็เป๋นตี้มาของตี้ว่าป้อจายเยียะใดฮักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง หลังจากปิ๊กไปเถิงเมืองแล้ว เจ้าเมืองก็ได้สละยศถาบรรดาศักดิ์หื้อกับตุ๊กขตะ ซึ่งเป๋นเขยนั้นได้สืบต่อ และได้จื้อใหม่ว่าพญาธรรมิกราช มีก๋านเฉลิมฉลอง 7 วัน 7 คืน หลังจากตี้ได้ครองบัลลังก์ พญาธรรมิกราชก็จ้วยเหลือคนตกตุ๊กข์ได้ยากตลอดบ่เกยได้ขาด มีก๋านตั้งโฮงตานอยู่บริเวณนอกเมืองหื้อคนตุ๊กข์คนยากได้กิ๋นอยู่ตลอด นอกจากนั้นท่านยังจ้วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาอาราม หนึ่งในนั้นก็คือวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย ซึ่งได้สร้างบนยอดดอยตี้มีถ้ำแมงสี่หูห้าต๋าอยู่นั่นเอง นอกจากนี้ยังได้แป๋งฮูปปั้นของแมงสี่หูห้าต๋า หื้อจาวบ้านได้กราบไหว้บูจา แล้วท่านก็ได้รำลึกคุณของแมงสี่หูห้าต๋านั้นจ๋นเต๊าต๋าย มาจ๋นเถิงบ่าเดี่ยวนี้แมงสี่หูห้าต๋าก็ถือว่าเป๋นเทพตี้หื้อโจคลาภความสำเร็จเงินทอง มีก๋านแป๋งเป๋นวัตถุมงคลหื้อเจ้าบูจา วันดีคืนดีก่อนวันพระใหญ่ก็จะล่นออกมาจากถ้ำหื้อคนได้หัน ตี้วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วตี้หั้น